ซึ้งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเสียใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่นอุบลอุดรหนองคายเธอช่างเหลือร้ายหลอกได้ถึง
ประกาศ ประกาศอีกครั้ง เป็นครั้งที่สอง สามีผู้ใด นอนเมาสลบสลาย อยู่ที่หน้าเวที นะครับสำรวจตรวจดู ในเต็นท์ของท่านนะครับ ว่าสามีท่านคนไหนที่ไม่ได้กลับไป ให้มารับตัว ที่หน้าเวทีด่วนเลยนะครับ สามีท่านใดที่ไม่ได้กลับไปเต็นท์นะครับ มาดูกันนะครับมาดูเร็ว ไม่ทราบว่าเป็นใครเพราะว่า ตัวเต็มไปด้วยฝุ่นและลูกรัง ครับ มาดูเลยนะครับ มาดูให้เห็นกับตา จะได้รู้ว่าเป็นสามีใครดูในเต็นท์ของท่านนะครับ
ถ้ามีลมนะ ตามน้ำจิ้มมาได้เลยนะครับ มาก่อนนะ
ขณะนี้ วัดจากอุณหภูมิระดับพื้นราบ 10 องศา
สารป้าแกวางแกไปไถมาดูรวมหมดเลย คนละตุบคนละตับ
ชิมรู้เลย
ดื่ม
แม่ป้า ชิมรู้เลยกาแฟ
ขอให้ตากล้องมีความสุข สำหรับผมสุขไม่ไหวแล้ว
เอาขึ้นไปอยู่
เอาครับกาแฟครับกาแฟสำเร็จรูป กาแฟ40
เดินนะรถอยู่ข้างครับ
โอ้ฟันไม่ออกแล้วไปโฆษณาขายของหน่อยอ่ะ CF ไป
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
มันน้อยกว่าตรงนู้นนะ
ด้านนอกด้านในมานะครับ บันซ้ายบันขวากับข้าวครับท่านต้องการกับข้าวมาแล้วครับผลไม้เราก็มีครับแตงโมแตงโมหวานกรอบทานอร่อยอร่อยกับข้าวครับกับข้าว ใครเอาแม่ครัวไปมาคืนครับมาคืนด้วยนะครับเป็ดตะย้อยมาแล้วครับเป็ดตะย้อยข้าวต้มตะปะก็มาผลไม้ก็มี
วันนี้ท่านจะต้องกลับไปอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น หนีกันมาเที่ยว
ซื้ออะไรไหมครับรถกับข้าววิ่งผ่านครับ เต่าเอ้ย เฮ้ยแต่ได้เต่านี่โดนหมีเหยียบเว้ยตีนหมีเต็มเลย
เป็นใครอ่ะ
เป็นใครอ่ะ โอ้ย หมีมาเนี่ย
กับข้าวครับกับข้าวได้โรงเรียนซื้อกับข้าวไหมครับวัดไหนเนี่ยครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่โคนต้นสะเดาเลยทำยังกับพระธุดงค์เลยอยู่ในโลกในป่า
ใส่บาตรพระไม่มา
กับข้าวครับเดี๋ยวในสายจะมีพระมาบิณฑบาตนะครับใครที่จะใส่บาตรนะเตรียมตื่นครับตอนนี้พระกำลังแต่งตัวอยู่
ไม่ได้เลย
แล้วมีขนมคุกกี้มาจากโน่นนะครับปาจีน
อนุเคราะห์พลุและดอกไม้ไฟทั้งหมดนะครับขอพวกเราปรบมือพร้อมกันครับ พวกเราทุกคนร่วมปรบมือกับพระคทายกวัดบางรักใหญ่นะครับที่อนุเคราะห์
ใช้เสียงของครูมาด้วยครับ
ครับ กาแฟโอมันตินครับปาท่องโก๋ ก็ต้มครับตอนนี้ครับมันยังไม่สุกนะครับ รอก่อนนะครับ
ประกาศกาแฟเสร็จแล้วนะครับกาแฟเสร็จแล้ว โอวัลตินเรียบร้อย เชิญเลยครับเชิญทุกท่านนะครับ อยู่ในเมืองกรุงก็คงวุ่นวายและวกวน
โอวัลติน กาแฟ
มีนะผู้คนก็เหมือนกับคนอยู่ด้วย
ปาท่องโก๋ ซาลาเปาขนมจีบ
กัน ชีวิต
อยู่หน้าเวทีแล้วนะครับ
คิดถึงบ้าน
ข้าวต้มร้อนๆกำลังมาครับ ตั้งอยู่หน้าเวทีนะครับ
มองไปทางใดก็มีแต่เพื่อนมาไหนคน
ไอ้ของปลอมตั้งแต่เช้ามืดหมดไปแล้วอันนี้ของจริงนะครับเร็วๆครับเดี๋ยวหมด
แต่ คนเมื่อตาเหมือนกับคนที่บ้านเรา ยามนี้ฉันเหงา คิดถึงบ้าน
ใครเอาปืนมาครับเป้าบินมานะครับ
กาแฟ เสร็จแล้วนะครับ มีเมนูพิเศษครับออเดอร์จากต่างประเทศนะครับเป็นกล้วยป่าย่าง
ข้าวต้มมาแล้วครับข้าวต้ม ของจริงนะครับอันนี้ของจริง
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง คิดถึง มาคอยห่วงใย หากชีวิต มันมองลองค่า ก็เพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ในวันที่โลก ความหวัง มันหา จะช่วย เพิ่มพลัง
เอา3,000นะ
ครับ โอเคครับ
ข้าวต้มเป็นไง
อันนี้เรียกว่าข้าวเปียกนะครับ ข้าวเปียก เพราะติดชายแดนนะครับเพราะว่าเราจะไม่มีน้ำแล้วครับแล้วดีก็ทานแล้วอิ่มครับรับรองได้
กองอะไรอ่ะ มีคนไปด้วย
อร่อยครับ สุดยอดเลยครับ อิ่มแน่นอนครับ
เนี่ยอาหารมื้อนี้
อร่อยครับ อร่อยไหมอร่อยไหม เยี่ยมจริง
อร่อยไหมพี่
อร่อยครับ
ข้าวต้มหมู พอกับเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็ได้ เมื่อวานอร่อยกว่านะที่เขื่อนนะ
ข้าวต้มกับคุกกี้อะไรอร่อยกัน
คุกกี้อร่อยกว่า
อร่อยดีครับ เยี่ยม
อร่อย
ยังไม่ได้แปรงฟันนะครับเนี่ย
ร้อน
เป็นไง
เยี่ยมมาก
จะเก็บเต็นท์
อร่อยค่ะ
บอกด้วย
อร่อยมากเลยค่ะ เยี่ยมค่ะ
ฝากด้วย
อร่อยครับดีนะมาทัน บัวไปขี้เอ้ยเข้าน้ำ
พูดนี้สุภาพเดี๋ยวบอกงี้
เข้าน้ำมาทันเหลือเนี่ย เกือบไม่ทันครอบครัวผมเกือบอดตายหัวโตเลยเนี่ย ครอบครัวอื่นเขากินกันอ้วนอ้วนดูเลย ของผมบังไว้ก่อน เลี้ยงไว้ประกวด
สมาชิกสภาตำบล ชื่ออะไรครับ ลำดวน บุญพา
บ้า
บุตรพา
จำเรื่องตัวเองไม่ได้เนี่ย
นี่ครับเป็น
มาหลายวันไม่ได้ใช้โทรศัพท์ลืม
สมาชิกอบตที่รับรองเรา คณะเราครับเนี่ยที่อุตส่าห์เนี่ยเมื่อคืนไม่ได้หลับไม่นอนเลยครับ โอ้ขนมันทั้งครอบครัวเลยนะคืนนี้นะ
นี่แหละครับเมื่อคืนนี้นะครับ มีสัตว์ป่ามาที่เต็นท์เพื่อนสมาชิกเรา ไม่ทราบว่าฝีมือตีนใครครับ ยังมีสัตว์ป่าเยอะ สังเกตได้ครับพิสูจน์ได้เลยเนี่ยตีน อะไรไม่รู้
กองไฟ ทิ้งควายตามข้อ ฉันยง ไม่ย่อตามยอจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมพัดเป่า สูง ไว้ให้ แรงเข้า พัดไหลความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนอุ่น สบาย ต้องขอบคุณ ขอขอบคุณท่านกำนัน ทางคณะ ผู้เดินทางนะครับต้องขอขอบคุณท่านกำนันสมบัติและบรรดาแม่บ้าน ซึ่งอยู่ ดื่มเหล้ากับเราทั้งคืนแถมยังตื่นมาต้มข้าวต้มก่อนเราอีกนะโอ้โห ต้องขอขอบคุณแกร่งจริงๆไม่น่าเชื่อเลย ผมนึกว่า พวกผมจะแน่แต่มาเจอคนที่แน่กว่าแล้ว คือแม่ครัว ยังคอย อยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างหากเคลื่อนกายคิดถึงไม่วาย เมื่อเราจากกัน โอมเอ่ยช่วยเป็น สื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ให้ เมืองไทย รู้ว่า ไม่นานลูกพี่จากมาจะไปซบตากับอกแม่ เอ่ย ต้องขอขอบคุณ แม่ครัว แล้วก็อาจารย์แล้วก็กำนัน ที่อำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่อาหารการกินห้องน้ำและบริการกองไฟใหญ่ๆให้พวกเรานะครับ ท่านกำนัน เคืองมากเพราะว่าถ้าใครไม่มาทานข้าวต้มที่นี่ นะครับ ลมเอ่ยช่วยพา ละทิพข้างกาย ข้า ยังคอย อยู่ไม่น นึกว่าแม่ จากเพื่อนกายคิดถึงไม่ไหว เมื่อเราจากกัน โอ้มา ช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไป บอกเขาน้ำนา ให้ เมืองไทย รู้ว่า ไม่นานลูกพี่จากมา จะไปซบหน้ากับอกแม่ เออ ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมา จะไปซบหน้าตรงอกแม่ เออ
วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมา มือเจ้าควายคว้าค้อนไม้เอาไว้ หวังเพียงในใจ พยุงให้ ลอย อยากส่งให้เธอไปถึงฝัน พื้นดินทางนั้นยังรอคอย แรงเรืออยู่น้อยจะไปอย่างไร จะมีเรือสักลำแล่นมา ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป เปรียบกับพี่เป็นแค่ของไม้ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน ผู้พังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ เกาะลอยคอแค่เพียงข้ามวันแต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป
น้ำหวาน
ขายเหรอจ๊ะ สวัสดีค่ะ ขายเหรอ ขายยังไง ขอจานนะคะเพิ่งจะฆ่ามาเมื่อกี้นี่เองเนี่ย สวาพระแล้วก็มาชา20 บาทค่ะ ของมาจากลาว20ยี่จ้า
เด็กลาวเลยค่ะระบงส่งภาษาเนี่ยถามนานเท่าไหร่ถามเนี่ย
พอแล้วค่ะหนูอาย พอแล้วหนูอาย
20 บาท20 บาท20 บาท อุดหนุนของไทยพี่น้องไทยเรา
โดดเดียวเดียวได้ในท้องเล ลมพัดลงแพ้ไปตามกระแส ขอนไม้อ่อนแอจะไปไม่ ไกล ไม่อยากพึ่ง
เม็ดอะไรคะ 5 บาท
เม็ด 4 ค่ะ
ใส่ถุงใส่
ถ้าเกินคืนนะคะถ้าใครทอนตังหนูทอนตังเกินเนี่ยคืนนะคะ
ใส่ถุงใส่ถุง ใส่ถุงให้หน่อย
อันนี้เอาอะไรคะผักอะไรอ่ะ
ไม่รู้นี่ไงอ่ะลูกเนี่ย
อันนี้ งาดำ
เนี่ย3 โลอ่ะดูก่อนช่าง
ค่ะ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 
อ้าวพร้อมก็ขึ้นรถ
เอาแล้วก็ไปแล้วเก็บไป
อันนี้40 บาทค่ะขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยรถออกได้
บาทค่ะ
พี่สาวครับผมขอฝากเพื่อนผมไว้สักคนนะครับ
แล้วเราจะมารับ
คนไหนคะ
คนในเสื้อเขียวนี่
ปีหน้า
โอ้พอดีกำลังหา
แหละครับ
อ่ะ
คนเลี้ยงวัวค่ะตอนเนี้ย
หมดกัน
สี่
เท่าไหร่คะ15 บาท
ถุงใหญ่ๆ
สี่ถุง15
คนใช้คนแถวนี้ต้องคนหล่อเลี้ยงวัวเหรอขึ้นรถนะครับจ่ายยัง
โอ้ 20 บาท
จ่ายแล้ว
15 บาท
เอาหงายหงายไป
หลักฐานมีกันครบครับ
ค่ะที่รถหัวหนูให้ไปไว้ไหนแล้วล่ะ
ทวงอะไรทวงเลย
เอาไปฝากที่บ้านนะคะ
2 โลครึ่ง
2 โลครึ่งเหรอคะก็13 บาท ข้าวเหนียวดำค่ะ35 300ค่ะ13ทอน8 17อันนั้นเท่าไหร่คะ20เดี๋ยว
พึ่งพาก็ได้ไม่นาน เปรียบกับผีเป็นแค่ขอนไม้ ก็ลอยคอแค่เพียงข้ามวัน แค่ฟังขวัญ ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป โอ้โหอันนี้เมื่อคืนมันวิ่งอยู่ด้วยเนี่ย ไอ้เช้านี้มันโดนปิ้งไปแล้ว ตะปาน ไปเอาตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ยโอ้โห
โอ้ย ใจคักแน่คำแพงมาแล ว่าไผสิตายคืองู ก่อนหักถนอม บ่ยอมให้มนมองมัวสู้ทนหาม บ่คือตัวหามเสา หมด ความหวังยังรออยู่ โชคเฮาบ่ช่วย บ่ยอมลำ อย่างดีก็คง ได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวน้ำตาไหลยาวโทเฮามันแค่หมด แดงอย่างดีก็คง ได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวน้ำตาไหลยาวโอ้เฮามันแค่ หมด แดง
ข้าวปลาไม่กินไม่เดือดร้อนเหตุใดเธอจึงเอาแต่นอนไอ้ปุ๋ยมาเราเฝ้าเฮาหอนเจ็บใจบางอ่อนเอาแต่นอน แอบมองทุกวันอกมันร้อนเหตุใดเธอจึงเอาแต่นอนไรนายาเต็มไม่มาทอนเจ็บใจบางอ่อนเอาแต่นอน นอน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 ใส่กลอนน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 อนบางวันใส่กลอนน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 อนบางวันใส่กลอนกลอน ฝากความรักมาไม่ยอกย้อนเหตุใดเธอจึงเอาแต่นอน ว่าเธอนิดเดียวก็ทำคอนเจ็บใจบางอ่อนเอาแต่นอน